สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้จะพามาดูนะครับโบรชัวร์ของ All New MG five หรือว่า MG ห้า นะครับ ก็เชื่อว่าผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยก่อนหน้านี้ก็น่าจะได้ดูในช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องนะครับที่นำเสนอในส่วนของ MG five ก็ มีทางยูทูบเบอร์นะครับที่พาไปดูรถ แล้วก็ ไปดูรายละเอียดต่างๆของรถมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็จะพามาดูโบรชัวร์ก็แล้วกันนะครับสำหรับ All New MG five ตัวรถจริงๆผมก็ยังไม่เห็น <laughs> อยากจะเห็นมากนะครับดูในรูปดูใน ช่องต่างๆเนี่ยโอ้โหรถสวยมากนะครับแล้วก็ราคาก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะออกมา ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้พามาดูโบรชัวร์กันครับอันนี้หน้าปกหน้าแรกนะครับก็จะเป็น รถ สีเหลืองนะครับสีเหลืองในเอกสารโบรชัวร์จริงๆก็จะออกมาสีเหลืองทองทองแต่ว่าตัวจริงเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีเหลืองเฉดไหนแบบไหนนะครับมาดูปกด้านในครับนี่ด้านนี้นะครับ Born to be Beyond นะครับแล้วก็จะมี ในส่วนของ เครื่องหมายนะครับ Bridge Dynamic นะครับ Bridge น่าจะย่อมาจาก British นะครับอันนี้ก็ หน้าต่อมาเลยครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับล้อล้อสิบเจ็ดนิ้วนะครับอันนี้สำหรับรุ่น X นะครับซึ่ง จะมีอยู่สามรุ่นย่อยก็คือรุ่น C รุ่น D และก็รุ่น X นะฮะ อันนี้ไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะครับแล้วก็ไฟท้ายจะเป็นแบบ Leopard Claw นะครับเหมือนจะเป็นกรงเล็บเสือดาวนะครับก็จะมีอยู่สามกรงเล็บสาม สามขีดอย่างนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะตัวนี้นะฮะหน้าต่อไปเลยครับอันนี้จะเป็นรุ่น X หรือรุ่นรุ่นท็อปนะครับก็จะมีในส่วนของ Sunroof ห้องโดยสารนะครับมีหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะ นะครับแบบดิจิตอลครับเจ็ดนิ้วแล้วก็มีจอทัชสกรีนจอทัชสกรีนนี่จะอยู่ตรงกลางนะครับขนาดสิบนิ้วนี่นะครับให้ให้ชมกันเต็มๆเนาะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อันนี้ จะเห็นว่าสีข้างนอกรถจะเป็นสีเหลืองนะครับส่วนภายในนะฮะก็จะเป็นเบาะสีดำ นะครับแล้วก็มี แถบสีแดงตรงข้างประตูแล้วก็แถบสีแดง ตรงเบาะนะครับ ดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อันนี้ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าครับระบบเบรกมือไฟฟ้า อี พี บี นะครับ อี พี บี แล้วก็ระบบป้องกันรถไหลโดยไม่ต้องเหยียบเบรก เอ วี เอช นะครับก็ย่อมาจาก Auto Vehicle Hold นะครับระบบป้องกันการไหลของรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะฮะ อันนี้กล้องแบบสามมิติหน้าจอนะครับถุงลมนะฮะถุงลมนิรภัยนะฮะ แล้วก็จะมีระบบต่างๆเนี่ยครับ เอ บี เอส อี บี ดี อี บี เอ นะครับก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับป้องกันล็อกล้อขณะเบรกฉุกเฉินนะครับกระจายแรงเบรกแล้วก็เสริมแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะฮะอันนี้ป้องกัน การ ล้อหมุนฟรีนะครับแล้วก็การลื่นไถลนะครับ ที ซี เอส แล้วก็ เอ็กซ์ ดี เอส นะฮะตัวย่อนี่ คุณผู้ชมก็ลองหารายละเอียดดูเองก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Blind Spot Detection นะครับ บี เอส ดี นะฮะก็จะเป็นระบบเตือนมุมอับ มุมอับสายตานะครับ แอล ซี เอ ครับระบบช่วยเตือน เมื่อต้องการเปลี่ยนเลนนะฮะ อาร์ ซี ที เอ นะครับระบบเตือนขณะถอยหลังโอ้โหระบบเยอะนะครับอยากเห็นตัวจริงอยากทดลองขับมากเลยนะฮะอันนี้รูปเต็มๆนะครับมาในส่วนนี้ก็จะเป็น เปิดมาอีกหน้าหนึ่งนี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบ iSmart Intelligent System นะครับ ก็เป็นระบบปฏิบัติการอัจฉริยะนะฮะซึ่ง หลายๆช่อง YouTube เนี่ยก็ พาชมรายละเอียดตรงนี้นะครับก็จะมี การชื่อ Smart Check นะครับนี่ Remote Vehicle Control นะครับ Security Alarm ระบบเตือนฉุกเฉินนะครับ เตือนเตือนความปลอดภัยเนาะ แล้วก็ ตัว Remote Vehicle นะครับ Electric Fence นะฮะ นี่ครับ Smart Command นะครับรับคำสั่งเสียง แล้วก็มี Digital Key นะครับมี iCall Thai Voice Command ระบบคำสั่งเสียงภาษาไทยนะครับ Remote เอ ซี On Off อันนี้เปิดแอร์นะครับเปิดแอร์ปิดแอร์ผ่านการสั่งทางเสียงได้นะครับ Travel Plan นะครับแผนการเดินทางเนาะ Smart Call นะครับ Smart Connect นะฮะอันนี้ก็จะมีระบบออนไลน์อัปเกรดออนไลน์ Online Music นะครับมี Food and Travel Guide นะฮะ Smart Navigator ระบบนำทางแบบฉลาดนะครับ แล้วก็ New Update on Touchscreen Weather Forecast นะครับ มีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับสภาพอากาศด้วยนะ อันนี้คือภายในนะครับ ภายใน interior and seat materials นะครับ ก็ เนี่ยครับจะเป็น เบาะหนังแบบ two tone ดำแดงนะฮะ ก็ พื้นก็จะเป็นสีดำนะครับพื้นแต่ว่า ตรงด้านบนของเบาะนะครับ เนี่ยนะฮะ ด้านบนของพนักพิงของเบาะเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีแดงแล้วก็มีแถบสีขาว ตรงข้างประตูครับก็จะเป็นสีแดงแล้วก็มีแถบสีขาวอยู่ด้านบน ไอ้ตรงคอนโซลตรงกลางนะครับ ที่เท้าแขนเนี่ย จะเป็นสีแดง นะฮะอันนี้คือเบาะหนังแบบ two-tone นะครับดำแดงแต่ถ้ามาดูตรงนี้นะครับเบาะหนังสีดำนะครับก็จะเป็นพื้นแบบดำล้วนเลย นะฮะแล้วก็จะมีขีดสีแดงตรงนี้มีขีดสีแดงตรงนี้ตรงตรงเบาะนะครับด้านหน้าก็มีนะตรงนี้นะครับ สีณวันนี้นะครับ X เอ่อ exterior colors นะครับก็สีภายนอกก็จะมีอยู่หกสีด้วยกันเนาะ เนี่ยสีเหลืองสีแดงสีขาว สี บรอนซ์ เออสี silver นะครับสีเงินเนาะแล้วก็ สีเทาแล้วก็สีดำ นะฮะ อันนี้ก็ จะเป็น dimension ก็คือมิตินะครับ มิติตัวรถเนี่ย กว้างนะครับ เมตรแปดสิบสี่นะฮะเศษนะครับแล้วก็ ความยาวของรถเนี่ย สี่เมตรหกสิบเจ็ด เซนนะครับ สี่จุดหกเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับ สี่เมตรกว่า แล้วก็อันนี้คือฐานล้อนะครับ ลักษณะของล้ออัลลอยนะครับก็จะมีอัลลอยสิบเจ็ดนิ้วสำหรับรุ่น X นะครับส่วนรุ่น C กับรุ่น D ก็จะเป็นล้ออัลลอยสิบหกนิ้วนะฮะอันนี้ก็ พามาชมในส่วนของ โบชัวนะครับโอ้สวยงามมากอยากเห็นตัวจริงอยากทดลองขับอยากรู้ราคานะ <laughs> ก็ต้องรอนะครับรอตาม ต่อตามเวลาที่ทาง เอ็ม จี จะ ประกาศในส่วนของราคานะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับอันนี้ก็ พามาชมในส่วนของโบชัว สวยงามนะครับ สวยงาม สลูปสำหรับรุ่นท็อปนะครับรุ่น X สีเหลืองก็สวยนะครับ เอาละครับก็ ถ้ามีอะไรใหม่ๆก็ ฝากติดตาม กดติดตามช่องไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับก็ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ All New MG ไฟว์ สวัสดีครับ